สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์น ชื่อนางสาวพรนภา กูลภัทรนิรันดร์ ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม สาขาศิลปะและการออกแบบแขนงนิเทศศิลป์ ฝึกงานที่บริษัท พาวเวอร์กาชาจำกัด แผนก VTuber ด้านการวาดภาพประกอบค่ะ
ในการฝึกงานจะฝึกงานผ่านแอปพลิเคชัน Discord โดยการแจกแจงงานจะมีห้องโปรเจกต์และห้องหัวข้ออิสระ ที่จะมีการบีฟและระยะเวลาที่กำหนดในแต่ละห้องเอาไว้ หากเราสนใจไหนเราสามารถหยิบเอางานตรงนั้นมาทำได้ โดยการพูดคุยต่างๆ เราจะคุยกันผ่านห้องพูดคุยทั่วไป จะเป็นการทักทายและการคุยเรื่องงานต่างๆ หรือการประชุม โดยการส่งงานเราจะสร้างห้องส่งงานเอาไว้อัปเดตผลงานที่เราทำในแต่ละวัน และเอาไว้พูดคุยและปรับแก้ผลงาน
ของน้องๆมีความขยัน active กันดีครับ ของน้องเฟิร์นเดี๋ยวเซนขออนุญาตเช็คสักครู่นะครับ ของเฟิร์นอยากให้ปรับปรุงพัฒนาเรื่องงาน Anatomy Composition เพิ่ม ครับ หัวข้อที่อยากให้ทางมหาลัย สอนนักศึกษาเพิ่มจะเป็นส่วนที่บอกให้แจ้งกับของน้องเฟิร์นเมื่อกี้ว่าแบบอยากให้เพิ่มส่วนนี้ ก็จะเป็นด้านพวกงาน Art Composition งาน Anatomy ตัวละคร วิธีวางสัดส่วนอะไรอย่างนี้ครับ น้องเฟิร์นเป็นคนขยัน เออ ขยันแล้วก็มีความ active เยอะแบบมีเวลามีงานใหม่มาน้องก็จะแบบรับมารับทำก่อนเพื่อน อย่างเช่นตัวงานวาด asset เนาะ น้องเฟิร์นเป็นคนที่ขยันคนหนึ่งแต่อยากให้เรียนตรงนี้เลย ศึกษาพวกเนี้ยเพิ่มเติมวาดชิ้นงานเยอะๆงานพวกนี้ยิ่งวาดเยอะมันยิ่งจะได้พัฒนาตัวเองเยอะด้วย ครับเป็นประมาณนี้
นี่คือเสียงของอูนิก่อนเป็น VTuber นี่คือเสียงของอูนิหลังเป็น VTuber ได้1วัน นี่คือเสียงของอูนิหลังเป็น VTuber ได้1อาทิตย์ และนี่คือเสียงของอูนิหลังเป็น VTuber ได้1เดือน
<laughs>